สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชม บ้านทรงโมเดิร์นนะคะ พี่น้อง ในงบประมาณ 250,000 บาทเนาะค่ะเนาะที่เห็นตอนนี้เด้อค่ะเด้อใส่งบประมาณไปแล้ว 250,000 บาทนะคะ พี่น้อง เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะหลังคาสองพักเนาะค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้นะคะ มีความกว้างอยู่ 6 เมตรนะคะ พี่น้องด้านกว้างเนาะค่ะ
ด้านข้างนะคะ
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ จะมีความยาวอยู่ 12 เมตรนะคะ พี่น้อง นี่เนาะนี่ก็คือด้านข้าง
เสานะคะพี่น้อง
เสาตรงตัวบ้านเนาะค่ะ เสาด้านหน้ามีความสูงอยู่ 3 เมตรนะคะ พี่น้องเสาด้านหน้านี่สูงอยู่ 3 เมตรเด้อค่ะ เด้อ บ้านนี้เสาโตบ้านนี้มีความสูงอยู่ประมาณ3 เมตร 50นะคะ พี่น้องเสาโตบ้านนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมีหน้าต่างอยู่3บานนะคะ พี่น้อง เป็นหน้าต่างกระจกนะคะ น่าจะเป็นบานสำเร็จรูปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นหน้าต่างบานกระจกนะคะ บานเลื่อนมีอยู่3บานเนาะค่ะ ด้านข้างบ้านนะคะหลังคาที่ยื่นออกมาก็ยื่นออกมาประมาณ เมตร 10นะคะ พี่น้องหลังคาที่ยื่นออกมาด้านข้างเนาะค่ะยื่นออกมาประมาณ1 เมตร 10นะคะ พี่น้องบ้านนี้พื้นนะคะ พื้นที่ยกขึ้นนะคะ จากพื้นดินเนาะค่ะเนาะก็จะยกขึ้นอยู่ประมาณ30 เซนเนาะค่ะพี่น้องยกพื้นขึ้นประมาณ30 เซนนะคะ จากพื้นดินนะคะ เสานี่จะเป็นเสาหน้าหกนะคะ ทั้งหลังเลยเนาะค่ะเนาะเป็นเสาหน้าหกนะคะ ขนาดมาตรฐานนะคะ พี่น้อง เสาโตบ้านมีอยู่ทั้งเบิดโตบ้านนะคะ เสาทั้งเบิดโตบ้านนี่มีอยู่15ต้นนะคะ พี่น้องนี่ก็คือบริเวณ ทางเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งนะคะ พี่น้อง เป็นห้องโล่งนะคะ ขนาดพื้นที่ของแต่ละล็อกก็ มีพื้นที่อยู่ประมาณ9 ตารางเมตรเนาะค่ะแต่ละล็อกนะคะพี่น้องห้องนอนก็จะมีพื้นที่อยู่9 ตารางเมตรนะคะห้องนอนจะมีอยู่2ห้องนอนนะคะ พี่น้องอันนี้คือบริเวณ ด้านหน้าบ้านนะคะหน้าต่างก็จะเป็นบานประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเป็นบานแบบสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีกรงเหล็กด้วยเนาะค่ะเนาะณตอนนี้นะคะ งบประมาณเนาะค่ะรวมทั้งหมดนะคะเพิ่นก็ใส่งบประมาณไปแล้วนะคะ250,000 บาทเนาะค่ะเนาะคือ ค่าช่างและก็ค่าวัสดุนะคะเจ้าของบ้านเพิ่นก็รวมให้อ้อยเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะก็คือ หมดไปแล้วนะคะ250,000 บาทนะคะ พี่น้องณตอนนี้เนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่งนะคะพี่น้องตรงบริเวณด้านขอบของด้านล่างบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็จะติดบัวนะคะ เป็นบัวสีขาวเนาะค่ะพี่น้องกระเบื้องก็เป็นลายแบบนี้เลยเนาะค่ะ แบบสวยนะคะ พี่น้องขนาดของกระเบื้องกะขนาด40 คูณ 40นะคะ เป็นบ้านที่แบบสวยนะคะ พี่น้องเรียบง่ายแล้วก็ดูดีมากๆเนาะค่ะเนาะด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีประตูนะคะ ประตูเปิดออกไปน่าจะเปิดออกไปห้องครัวนะคะ เปิดออกไปด้านนอกเนาะค่ะเนาะตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ช่องว่างระหว่างห้องน้ำนะคะ ทางไปห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ พื้นที่ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ห้องน้ำนะคะ ก็มีขนาด 3 คูณ 1.50 เมตรนะคะ กว้าง 3 นะคะ ยาว 1.50 เมตรเนาะค่ะเนาะตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะคะ พี่น้อง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างสำหรับใส่น้ำนะคะเนาะแบบสวยงามเลยค่ะ กระเบื้องก็เป็นลายแบบจังสีเลยนะคะ พี่น้องลายดอกไม้สวยมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็ในงบประมาณนะคะ ที่ใช้ไปตอนนี้เนาะค่ะ 250,000 บาทนะคะ พี่น้อง หลังคาก็เป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ เป็นหลังคาเป็นสันไทยเนาะค่ะเนาะ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือรวมค่าช่างและก็ค่าวัสดุนะคะ พี่น้องกาบ้านหลังนี้นะคะ เพิ่นก็เหลือติดฝานะคะแล้วก็ทาสีนะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่ประตูนะคะ ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ แล้วก็เข้าอยู่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือห้องนอนนะคะ พี่น้อง ห้องนอนก็จะมีอยู่2ห้องนะคะ ขนาดกะห้องละ9 ตารางเมตรนะคะ พี่น้อง มีอยู่2ห้องนอนนะคะ1ห้องน้ำนะคะ แล้วก็1ห้องกว้างแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อง นี่คือบริเวณด้านในเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบริเวณด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณด้านนอกบ้านอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้คือบริเวณด้านข้างบ้านเด้อค่ะเด้อ เป็นทรงประมาณนี้นะคะหลังคาก็เป็นสีฟ้านะคะ พี่น้อง เป็นหลังคาสีฟ้าเนาะค่ะเนาะ ดั้งนะคะดั้งที่ต่อขึ้นนะคะ พี่น้องดั้งที่ต่อขึ้นด้านหน้านี้ต่อขึ้นประมาณ 1.20 เมตรเนาะค่ะเนาะด้านหน้านะคะ ประมาณ 1.20 เมตรนะคะ เสาด้านหน้าสุดนะคะ แล้วก็เสาถัดมานะคะ ประมาณ90 เซนนะคะ พี่น้องบานี้เสาที่3นะคะ ประมาณ50 เซนเนาะค่ะ เสาสุดท้ายนี้เพิ่นจะบริต่อดังขึ้นนะคะ พี่น้อง ก็ลดระดับลงเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะด้านข้างก็จะมีหน้าต่างอยู่3 บานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังบ้านเนาะค่ะ สวยค่ะ เป็นทรงที่ slope กำลังพอดีเนาะค่ะเนาะอันนี้คือด้านหลังของตัวบ้านนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นทรงที่แบบว่าเรียบง่ายแล้วก็ดูดีนะคะ พี่น้อง ใครที่กำลังแบบว่าอยากจะสร้างบ้านทรงโมเดิร์นสักหลังหนึ่งนะคะ แบบทรงนี้อ่อยกะแนะนำเด้อค่ะ เด้อเป็นทรงที่แบบว่า ยอดนิยมนะคะ แล้วก็เรียบง่ายนะคะ ทรงโมเดิร์นเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ วัสดุนะคะ พี่น้อง คืออย่างเช่น วัสดุที่ใช้ก่อผนังค่ะ ก็คืออิฐบล็อกเด้อค่ะ เด้อเป็นอิฐบล็อกนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ได้ฉาบ ติดหน้าต่างปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเจ้าของบ้านเพิ่นสร้างแล้วนะคะมื้อใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอ้อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สวยค่ะพี่น้องสวยมากๆเนาะค่ะเนาะ เป็นทรงที่แบบว่า ทรงยอดนิยมนะคะ ทรงนี้เนาะค่ะทรงโมเดิร์นนะคะ ในงบประมาณที่ใช้ตอนนี้เด้อค่ะเด้อก็ 250,000 บาทนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ 250,000นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เบิงบริเวณด้านข้างบ้านอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีพี่น้องบางท่านนะคะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยากให้พาเบิงด้านนอก บ้านนะคะได้หลายแน่เพิ่นว่านะคะ เดี๋ยวจะพามาชมอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะ ด้านข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศแบบว่า ดีมากๆเนาะค่ะ ช่วงนี้ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ พี่น้อง ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะ เด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ้อยจะจบคลิปแล้วนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ อ้อยก็ต้องขอบคุณ เจ้าของบ้านนะคะ พี่น้องแล้วก็ ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พี่น้องจังไดก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ